อ๋อ คุณเกตถามว่านั่งสมาธิแล้วเหมือนจะลอยวูบวาบช่วยอธิบายหน่อยค่ะ มันเป็นแค่ตัว มันเป็นสภาวะธรรมหนึ่งค่ะ เวลาที่เรานั่งไปแล้วค่ะ มันจะมีแบบ มันจะเกิด ขึ้นได้หมดเลยค่ะ ฉะนั้นก็คือเอาแค่สติไประลึกรู้แค่นั้นเองค่ะ ว่าถ้ามันลอยก็ลอยหนอ ลอยหนอ ลอยหนอ วูบ คือถ้ามันรู้สึกวูบวาบก็เอาสติไประลึกรู้อยู่กับอาการวูบวาบนั้นเลยค่ะ ก็รู้หนอ รู้หนอ รู้หนอ แล้วก็กลับมาที่ฐาน มาดูลมหายใจเราต่อ มาดูพองดูยุบต่อ ก็คือขึ้นอยู่กับว่าเวลาที่เราทำเราใช้ฐานไหนในการปฏิบัติค่ะ สภาวะธรรมทุกอย่างหรืออาการทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นระหว่างที่เราทำสมาธิภาวนาหรือวิปัสสนากรรมฐานเนี่ย แค่เอาสติไประลึกรู้อยู่ค่ะ แค่นั้นพอเลย ไม่ต้อง ไปสนใจมันว่ามันคืออะไรยังไง ทำไปเรื่อยๆค่ะ ทำไปเรื่อยๆ จนสมาธิจิตตั้งมั่นแล้วอะ วิปัสสนาญาณมันเกิดอะ สภาพ คือเขาเรียกว่า สภาวะธรรมมันก้าวหน้าขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะ เราจะเข้าใจเมื่อ เราย้อนกลับมาดูมันภายหลัง แต่ตอนที่เราปฏิบัติอะยังไม่ต้องไปคิดนึกตรึกตรองกับมันค่ะ ก็แค่ให้ระลึกรู้ ก็พอ ระลึกรู้แล้วก็ข้ามมันไป ระลึกรู้แล้วก็ข้ามมันไป แล้วค่อย พอเราปฏิบัติได้แล้วมีสภาวะแล้วเนี่ย ออกมาศึกษา ปริยัติในภายหลังก็ได้ เราก็จะเข้าใจมัน หรือคนที่มีความรู้ทางปริยัติแล้วอะค่อยออกมาพิจารณาตอนที่เราออกจากสมาธิแล้วค่ะ แล้วค่อยมาพิจารณา